เราเชื่อไหมครับว่าคนที่ไม่เอาถ่านมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ สวัสดีนะครับ พี่กิ่ง Sangad Pinyokwan ครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หนังสือที่เราแกะรอยตอนนี้คือหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังของคุณทอมธนีเลลาพรนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็น episode ที่สี่ละ เรากำลังจะคุยเรื่องบทที่สี่ เรื่องเกิดใหม่ในร่างเดิม ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของชีวิตจริงของคุณทอม ตอนที่คุณทอมเป็นนักเรียนเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็เป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียน กีฬาไม่เอา การเรียนไม่เอา เป็นคนที่ชอบเล่นเกมติดการพนันเข้าผับเข้าบาร์แบบเนี้ย ซึ่งก็เลยไม่สามารถที่จะสอบเข้ามหาลัยที่อยากจะสอบเข้าได้คือธรรมศาสตร์ คุณทอมก็เลยต้องเรียนปีหนึ่งอยู่ที่มหาดใหญ่ แต่ก็มีความฝันเหมือนเดิมว่าอยากจะเข้าธรรมศาสตร์ให้ได้ ปีที่สองก็เลยไปสอบอีกครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถสอบเข้าธรรมศาสตร์ได้ ซึ่งปีที่สองนี่แหละครับทำให้คุณทอมรู้สึกอายคนมากเลย ก็เลยคุยกับทางครอบครัวว่าอยากจะไปเรียนต่างประเทศ ประเทศที่คุณทอมไปเรียนก็คือประเทศออสเตรเลียครับ ซึ่งเมืองนั้นเนี่ยก็จะมีคาสิโนด้วย ก็ต้องบอกว่าเข้าทางคุณทอมเลยทีเดียว คุณทอมก็ไปเล่นการพนันที่คาสิโนนั้น ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งซึ่งเป็นวันเกิดของคุณทอมเอง ก็หวังว่าจะใช้วันเกิดแบบเนี้ยให้เป็นโชคเป็นลาภ แล้วก็จะได้กำไร ได้เงินเยอะๆ ซึ่งวันนั้นคุณทอมมีเงิน สามหมื่น บาท ก็ใช้เงิน สามหมื่น บาทนี่แหละครับ เล่นการพนัน ตอนแรกก็ได้เงินค่อนข้างเยอะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรสักบาท ก็เลยต้องกลับไปที่พัก ซึ่งคุณทอมก็เลยต้องเดินมาที่สถานีรถไฟเพื่อเดินทางกลับไปที่พัก สิ่งที่เกิดขึ้นคือรถไฟมันหมดแล้ว เพราะมันเป็นช่วงหลังเที่ยงคืน ให้เราลองนึกดูนะครับ คืนแห่งความเงียบ กับอากาศที่เย็นเฉียบ ห้าองศา แล้วผู้ชายคนนั้นก็ต้องนอนอยู่ที่ชานชาลา เพียงคนเดียว และไม่มีผ้าห่ม กับการต้องรอคอย รถไฟเที่ยวแรกตอนหกโมงเช้า คุณทอมต้องได้นอนด้วยความทรมาน จากความเย็นของอากาศ ความเย็นนั้นเย็นจนถึงเข้ากระดูกเลยทีเดียว และเหตุการณ์นั้นครับ คุณทอมก็ได้คิดอะไรบางอย่าง แล้วก็ทบทวนกับตัวเองบางอย่างว่าเกิดอะไรขึ้น ชีวิตทำไมถึงเป็นแบบนี้ และตอนนั้นก็ได้นึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ที่ให้มาเรียนที่ต่างประเทศ อยากให้ชีวิตที่ดี อยากให้อนาคตกับลูก และคืนนั้นเองครับ คุณทอมก็ได้ตัดสินใจว่าต่อไปนี้จะไม่เล่นการพนัน อยากจะเป็นคนที่ตั้งใจเรียน อยากจะเป็นคนดี อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต อยากให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครับ คุณทอมก็กลายเป็นคนใหม่ที่ตั้งใจเรียน เป็นคนใหม่ที่เป็นคนดี เป็นคนใหม่ที่ไม่เล่นการพนันแล้ว เรื่องราวแบบนี้คุณทอมจะ เล่าให้กับหลายๆคนฟัง เพื่อให้แต่ละคนนะครับ รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของคนเรา มันเกิดได้สองวิ ก็คือหนึ่งก็คือวิกฤตเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องลุกมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อให้ชีวิตมันเปลี่ยนไป วิที่สองคือวิสัยทัศน์ ก็คือการมองเห็นความเป็นจริงในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง แต่คนเราครับสามารถใช้วิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตก็ได้ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ก็จะเล่าสู่กันฟังอีกประมาณ สามสิบสาม วัน อยากให้พวกเราลองติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ